การเจรจาทางการเมืองที่น่าสนใจกำลังจะจัดขึ้นนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศทำการเยือนประเทศมาเลเซียเพื่อหารือกับ4ฝ่ายคือมาเลเซียสหรัฐอเมริกาไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับปัญหาชายแดนที่ยังคงอยู่ระหว่างไทยและกัมพูชา การหารือนี้เป็นการต่อเนื่องจากการประชุมก่อนหน้าในเมืองนิวยอร์กและมาเลเซียซึ่งฝ่ายกัมพูชานำโดยนายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีก็ยังคงเข้าร่วมในครั้งนี้ ในครั้งนี้ฝ่ายไทยยังคงเสนอข้อคิดเห็นที่เดิมว่าการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดเป็นสิ่งสำคัญพร้อมกับการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดและปราบปรามการก่อการร้ายข้ามชาติซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญต่อความสงบของชายแดน แต่ที่น่าสนใจคือการหารือครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปัญหาชายแดนได้อย่างไรจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหล่านี้อย่างไรการหารือทางการเมืองเป็นเรื่องซับซ้อนและมักจะมีมุมมองที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเจรจาครั้งนี้อาจนำไปสู่การแก้ปัญหาที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายหรืออาจก็มีผลกระทบที่แตกต่างกันออกไปมาเปิดกว้างให้ความคิดเห็นของคุณเถอะ